ทั้งคู่เนี่ยเป็นนางงามที่ต้องบอกว่ามีลีลาการเดินแบบหรือว่ามีวิธีการ present ที่ปังและเป็นเอกลักษณ์มากๆสอนหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้สิคะ
เอาเบาๆเบาๆ
โอเคค่ะ
ครับผม
Skywalk นะคะ
ครับ
เราก็เดิน
หน้าต้องมองกล้อง
หันหลังแล้วก็จิกกล้อง แล้วก็หมุน
หมุนอีกรอบหนึ่ง
โหจิกก่อนแล้วค่อยหมุนด้วยเหรอ
ใช
ใช่
แต่ถ้าเพิ่มจริตนะคะก็
่
อ๋อนิดนึง
แล้วก็เดิน
ถูก
ไอ้พูดอย่างเงี้ยสุดยอดสุดยอดเริ่มต้นควรจะยังไงก่อนดีนะคะพี่แมนด้า
อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้คือท่า
ค่ะ
champagne pose ที่เมื่อกี้พี่โบทำ
อ๋อเริ่มต้นเป็น champagne pose
ใช่ champagne pose คือลักษณะขาคือมันจะอยู่ลายเดียวกับใช่มันจะเป็นลายเดียวกันกับข้อเท้าเลย
อ๋อโอเคค่ะ
นี่ยืนแป๊บหนึ่งปวดซ้ายแล้วนะตอนนี้ปวดซ้ายแล้วนะไม่สบายเลย ยืนแชมเปญไม่สบายเลย โอเคอะ
แต่มันสวยแต่มันสวย
แต่ถ้ามันจะออกมาดูดี
ถูกต้อง
โอเคค่ะเดินมาค่ะเดินตามเลยแล้วก็หันฟึบ
ปึ๊บ
มองกล้องค่ะ
หันหน้ามองกล้อง
แล้วก็เอาขาข้างนี้
ครับ
หมุนปึ๊บกลับมาเลย
โอ้โหโคตรยากเลย
10 เต็ม 10ค่ะ
ได้แป๊บเดียวทำได้แล้วนะ
นี่ถ้าพี่โบไปประกวดนี้มงลงนะ
ท่า signature ของตัวพรฟ้าเองคือท่าไขว้หลังก็คือเดินก้าวไปข้างหน้าเสร็จแล้วบิดตัวเล็กน้อยแต่ใช้มือลูบขึ้นมาแล้วก้าวขึ้นแบบนี้
ครับ อ๋อมือมันจะเข้าไปแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะเอาจริงๆท่านี้มาจากการยืนพักของทหารนะคือทุกอย่างคือท่าที่อยู่ในชีวิตประจำวันนี้แหละแต่ว่าแค่เราเอามา adapt ทำให้มันเป็น movement
วันนี้มีเกมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยเป็นเกมแบบง่ายๆขำๆเราก็เลยจะมีการสุ่มคำถามจากแฟนๆนางงามนี่แหละให้ทั้งคู่สุ่มจากคำถามมาคนละ2คำถามให้เวลาตอบคำถามคำถามละ30วินาทีถ้าคุณถูกเพื่อนนางงามกลั่นแกล้งด้วยการกรีดชุดและโกงการตัดสินเพราะเป็นเด็กเส้นคุณจะจัดการกับเพื่อนนางงามคนนั้นอย่างไร
สิ่งที่พรฟ้าทำก็คือจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ดีที่สุดถ้าชุดนั้นไม่สามารถซ่อมได้จริงๆพรฟ้าก็จะใส่ชุดนั้นค่ะหรือว่า adapt ชุดนั้นให้สามารถใส่ได้มากที่สุดส่วนถ้าพรฟ้ารู้ว่านางงามคนนั้นคือใครพรฟ้าก็คงปล่อยผ่านค่ะเพราะพรฟ้าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมถ้าใครทำอะไรไว้สิ่งนั้นคุณก็จะได้รับผลตอบแทนเหมือนกันค่ะ
คุณคิดยังไงกับท่าเต้นสายย่อสามช่าหมอลำซิ่งซึ่งเป็นท่าเต้นเอกลักษณ์ของคนไทยคุณเป็นได้มีความคิดเห็นอย่างไรเชิญครับ
ด้าคิดว่าเราควรที่จะสืบทอดวัฒนธรรมนี้ต่อไปนะคะให้เด็กรุ่นหลังได้เห็นเพราะว่ามันเป็นท่าที่สนุกค่ะสนุกมากๆ
จริงครับ ผมเหนื่อยป่ะ เหนื่อยขนาดนี้